สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์มาสรุปหลังเกมนะครับในเกมที่ออร์แลนโดครับพ่ายแพ้ให้กับซานดิเอโกไปนะครับสองต่อสามเซตนะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกนะถึงแม้ว่าทีมออร์แลนโดของพวกเราเนี่ยจะพ่ายแพ้ก็ตามนะครับซึ่งก็พ่ายแพ้ไปนะครับยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และ สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะครับซึ่งต้องบอกว่ารูปเกมโดยรวมนะครับมันก็เป็นเซตของใครของมันเพื่อนๆมีบางเซตนะครับที่ออร์แลนโดทำได้ดีมากๆบางเซตที่ทางด้านของซานดิเอโกทำได้ดีมากๆครับแต่ที่สูสีกันจริงๆเนี่ยมันคือเซตที่ห้าครับเพื่อนๆต้องบอกว่าน่าเสียดายนิดนึงครับเราไปถึง match point ได้แล้วนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราปิดไม่ลงพอปิดไม่ลงสุดท้ายเนี่ยเป็นซานดิเอโกที่กลับมาสามารถเอาชนะเราไปได้ในเซตที่ห้านะครับทำให้ตอนนี้ครับเราก็หยุดสถิติในการชนะอยู่ที่เก้านัดรวดนะครับเราชนะเก้านัดรวดไปถึงชัยชนะนัดที่สิบไม่ได้นะครับแต่ในมุมมองโอ๊กเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วครับเพื่อนๆในการชนะมาเก้านัดรวดนะครับในนัดที่สิบเนี่ยต้องยอมรับกันจริงๆว่ามันก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรวันนี้ถ้าเราเจาะลึกในรายละเอียดกันจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางฝั่งเขาเนี่ยเล่นดีมากๆนะซานดิเอโกนะครับมีการเล่นที่โอ๊กมองว่าลงตัวเลยทีเดียวผู้เล่นที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับของทางฝั่งเขาเนี่ยเป็นทางด้านของเคนดรานะครับทำไปยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็มาย่าทำไปสิบแปดแต้มนะถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับแล้ววันนี้การเซตของรีดายอนเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะรีดายอนนกถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับจังหวะการเซตนะครับส่วนทางฝั่งของเราวันนี้ออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยโอ๊กมองว่าเรามีหลุดหลุดไปบ้างนะครับในเซตที่สองเซตที่สามหลักๆเลยครับบอลแรกโอ๊กว่าวันนี้เราไม่ค่อยดีในเซตที่สองที่สามนะครับพอบอลแรกเราไม่ค่อยดีเนี่ยทำให้กัปตันผู้ก็เซตลำบากเพื่อนๆต้องวิ่งไปแก้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับในเซตที่สองที่สามที่เราบอลแรกไม่ดีแต่เซตที่หนึ่ง เซตที่สี่เซตที่ห้าบอลแรกเราไม่แย่นะะต้องบอกแบบนี้นะครับมันมีบางเซตที่เราวูบไปจริงๆแต่ก็มีบางเซตที่เราทำได้ดีนะครับซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของแต้มนะครับการกระจายแต้มกันตีเนี่ยกัปตันผู้ยังคงทำได้ยอดเยี่ยมนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชวานนะครับทำไปสิบสองแต้มมาเบอร์คอมบี้สิบแปดแต้มนะครับบราวน์สิบสี่แต้มนะครับฟอร์เตอร์ห้าแต้ม อาดอร่านะครับสิบแต้มแล้วก็มีทางด้าน ของแฮนเซนนะครับมีสองแต้มด้วยนะตัวกัปตันผู้เองเนี่ยวันนี้มีเสิร์ฟ ace ไปหนึ่ง ace ด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถามว่ามันเป็นเกมที่น่าเสียดายมากกว่าเพื่อนๆ ถามว่ามันโอเคแพ้ชนะกันได้ไหมกับกับทางด้านของซานดิเอโกโมโจเนี่ยมันแพ้ชนะกันได้ครับคือมันใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆนะลีกสหรัฐอเมริกานะครับเพียงแต่ว่า มันน่าเสียดายตรงที่เราไปถึง match point แล้วครับ แต่เราไม่สามารถที่จะปิดเกมได้ตรงนี้ว่าเป็นสิ่งสิ่งสำคัญมากๆ ถามว่ามีความกดดันไหมโอ๊กว่าชนะมารัวๆเก้านัดแหละ มันก็มีความกดดันอยู่แล้วนะ พอขึ้นมานัดที่สิบเนี่ยมันก็มีความกดดันในระดับหนึ่งนะครับ โดยรวมแล้ววันนี้ถือว่ามีบางเซตที่ที่ทางฝั่งของเราหลุดไปแล้วก็อาจจะต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมนะครับกันมาในในเรื่องของบอลแรกแล้วก็จังหวะวันนี้คือต้องยอมรับว่าซานดิเอโกโมโจเขาก็มาดีเหมือนกัน First Attack เขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเล่นลำบากกัปตันผู้ช่วยทุกอย่างแล้วเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ การรับนะครับ การเซตทุกสิ่งทุกอย่างครับ วันนี้เราเห็นกัปตันผู้วิ่งไปขุดหลายลูกมากๆนะครับ ช่วยทีมเต็มที่ครับ แต่สุดท้ายกีฬาครับมีแพ้มีชนะ แล้วก็เป็นวันที่พวกเราเนี่ยต้องยอมรับว่าโมโจเล่นดีนะครับ การแก้เกมของเขาเนี่ยทำใช้ได้เลย คือต้องบอกว่าในเซตแรกเนี่ยเราชนะไปค่อนข้างที่จะง่ายนะ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แต่พอเซตสองเซตสามเนี่ยเขาแก้เกมมาเราแพ้ สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า แล้วเซตที่สี่เราแก้เกมคืนได้นะ เราแก้เกมคืนได้นะครับนะครับ เราก็กลับมาชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เซตที่ห้าเนี่ยอันเนี้ยโอ๊คมองว่าเรื่องการแก้เกมส่วนหนึ่ง หัวจิตหัวใจก็ส่วนหนึ่งโมเมนตัมนะครับ มีในเรื่องของดวงมาอีกอะไรแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยกลายเป็นว่าเป็นเซตที่สูสีนะครับ แล้วก็กลายเป็นทางฝั่งของซานดิเอโกโมโจสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับ โดยรวมแล้วก็เป็นเกมที่ใช้คำว่าน่าเสียดาย แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียใจอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันก็แพ้กันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่น่าเสียดายมากกว่านะครับ เพื่อนๆ เอ้า สรุปหลังเกมก็ประมาณนี้นะครับ ผลงานกัปตันผู้เนี่ยโอ๊กยังมองว่ายอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะนะครับ ยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับกัปตันผู้เนี่ยเราโอ๊กไปดูสถิติมาเนี่ยครับเพื่อนๆขุด สิบสาม ครั้งนะครับโหเป็นมือเซตที่ขุดเยอะมากนะ สิบสาม ครั้งนะอ่ะแล้วก็มีทางด้านของชวอนนะครับขุดไป สิบแปดนะแล้วก็มีลิโปโลขุดไป สิบสี่อ่ะคิดง่ายๆลิโปโลขุด สิบสี่ กัปตันผู้ขุด สิบสามอะครับขุดด้วยเซตด้วยครับคือโอ้โหทำทุกอย่างให้กับทีมจริงๆนะครับก็ถือว่าวันนี้มีหลายๆจังหวะที่โอ๊ก happy นะในจังหวะที่กัปตันผู้ได้ยกบอลสูตรให้เล่นอะไรแบบนี้แต่วันนี้ตัวตีเราแอบตีเขาเรียกคือคือคือมันก็เป็นผลพวงมาจากบอลแรกนะเพื่อนนะพอบอลแรกไม่ดีเนี่ยการเซตก็เซตลำบากตัวตีก็อาจจะตีเข้าจังหวะลำบากสักนิดนึงอะไรแบบนี้หลักๆเลยคือการแก้บอลแรกครับโอ๊กว่าทางฝั่งของ วาเกรี่เนี่ยต้องแก้บอลแรกให้ได้นะครับคือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอการแก้เกมของซานดิเอโกเนี่ยเขาแก้เกมโดยการ ทำให้บอลแรกเราเปิดยากๆนะครับแล้วก็พอเปิดยากๆปุ๊บเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการตีไม่ตายเราตีไม่ตายเขาก็จะได้ counter attack กลับมานะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยทางฝั่งของซานดิเอโก first attack เขาค่อนข้างดี นะครับแต่ว่าถามว่าเขาดีตลอดทั้งเกมไหมมันก็ไม่ใช่นะเซตที่หนึ่งกับเซตที่สี่เนี่ยเขายุบนะเพื่อนๆเขายุบเหมือนกับเราอะเซตสองเซตสามเราก็ยุบอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมองว่าในเกมเกมนี้มันเป็นเรื่องของโมเมนตัมมากกว่านะครับที่มันจะเหวี่ยงไปฝั่งไหนมากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สู้กันได้สนุกนะครับถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้เชียร์ทีมไหนนะเชียร์กลางๆเนี่ยว่าเป็นเกมที่สนุกเลยเพียงแต่ว่าวันนี้เราเชียร์โรนัลโดวาเครีครับมันก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายน่าเสียดายครับน่าเสียดายนะก็โดยรวมแล้วครับแพ้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ แพ้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับโดยในนัดถัดไปนะครับทางฝั่งของออร์แลนโดเนี่ยเพื่อนๆก็จะลงทำการแข่งขันนะครับในวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆนะอ่าจะลงทำการแข่งขันในวันอาทิตย์นะครับเอาตามเวลาบ้านเรานะตามเวลาบ้านเราเนี่ยวันอาทิตย์ก็ น่าจะสักประมาณหกโมงเช้าเหมือนเดิมเพื่อนๆน่าจะสักประมาณหกโมงเช้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเจอทีมที่ค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งมากๆครับ เออเจอทีมที่จะแข็งแกร่งมากๆนะครับนั่นก็คือทางด้านของซูเปอร์โนวัสนะครับดุเดือดครับซูเปอร์โนวัสเนี่ยมาเดือดแน่ๆนะครับก็เอ้ารอรุ้นรอเชียร์กันนะครับว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะก็ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับหนทางยังอีกยาวไกลมากๆครับเพื่อนๆ หนทางยังอีกยาวไกลมากๆเราก็เป็นกำลังใจให้กับตันผู้ครับถึงแม้ว่าเกมวันนี้จะพ่ายแพ้แต่โดยส่วนตัวแล้วผลงานกับตันผู้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วคู่หูนะครับอย่างอเบอร์คอมบี้เนี่ยก็สิบแปดแต้มนะสิบแปดแต้มก็ถือว่าเป็น top score ของทีมเราก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องไปแก้บอลแรกสักนิดนึงนะครับแก้บอลแรกสักนิดนึงแล้วก็น่าจะกลับมาอยู่ในเส้นทางได้เลยครับคือมันจะมีเกมที่ต้องยอมรับว่ามันจะมีเกมที่เล่นไม่ดีบ้างเล่นดีบ้างก็ปะปนกันไปนะครับเพื่อนๆนะแต่โดยรวมแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับเพื่อนๆนะโอเคขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ